หลังเกมเมื่อคืนนี้เป็นเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ2ถ้วยยุโรปเป็น2ถ้วยเล็ก แล้วก็มีทีมจากอังกฤษเตะกันทั้งหมด 4 ทีมเลยทีเดียว ซึ่ง 4 ทีมนี้ก็เป็นยูโรปาเนี่ยครับ3ทีม ส่วนยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยมี 1 ทีมนะครับผมก็คู่แรกที่ผมติดตามดูทั้งเกมก็คือคู่ของลิเวอร์พูลที่สามารถผ่าน LASK ลินไปได้4-0 ทำให้เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วถึงแม้ว่าจะเหลืออีก1เกมนะครับผมโดยที่นำห่าง ตูลูสถึง4คะแนนนั่นหมายถึงว่ายังไงก็เข้าเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับการเป็นแชมป์กลุ่มมันสำคัญยังไงก็คือว่าถ้าคุณเป็นแชมป์กลุ่มแล้วเนี่ยคุณก็ไปรอในรอบต่อไปเลยสำหรับแต่ว่าถ้าใครที่จบอันดับ2เนี่ย จะเป็นการเข้ารอบแล้วก็ต้องไปเจอกับทีมที่ตกลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นเกมหนักดังนั้น ในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเน้นว่าจะต้องได้แชมป์กลุ่มนะครับส่วนใครที่มีโอกาสมากน้อยกว่ากันแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คือต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ซึ่งลิเวอร์พูลทำได้สามารถจบ จริงๆเกมยังไม่จบยังเหลืออีกเกมหนึ่งนะครับแต่ว่าสามารถที่จะ เป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วเป็นทีมเดียวนะครับผมส่วนอีก2คู่ก็จะมีในกลุ่ม A นะครับก็ เวสต์แฮมที่บุกไปเยือนแบกกาโทโบล่านะครับผมก็สามารถบุกไปเอาชนะได้1-0นะครับโดย ประตูของโทมัสซูเชกนะครับผมที่ประตูเดียวนะครับของเวสต์แฮมก็สามารถทำให้เวสต์แฮมมี12แต้มเท่าไฟบวกนะครับซึ่งนัดสุดท้ายเนี่ยก็ยังต้องเน้นอยู่เพื่อจะได้เป็นแชมป์กลุ่มคือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นแชมป์กลุ่มนะครับส่วนไบรตันที่บุกไปเยือน AEK เอเธนนะครับก็ สามารถบุกไปชนะได้เช่นเดียวกันได้ประตูจากลูกโทษที่จุดโทษเป็นประตูเดียวที่ทำให้ไบรตันนะครับผมสามารถเอาชนะ AEK เอเธนได้นะครับผมก็แต่ว่ายังเป็นอันดับ2ตามมักเซยอยู่1แต้มมี11แต้มกับ10แต้มเนี่ยครับก็ อีก2สัปดาห์เนี่ยก็ต้องมาเปิดบ้านเจอกันเองด้วยนั่นหมายถึงว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่กุมชะตาอยู่ในมือตัวเองแต่เพียงแต่ว่าการเล่นในบ้านแล้วเจอกับมาร์เซยก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าชนะมาร์เซยได้ก็จะแซงขึ้นเป็นที่1นั้น ไบรตันต้องมาลุ้นในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะครับที่จะมาเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมของฝรั่งเศสนะครับนี่คือ3ทีมในยูโรปาลีกก็คือเมื่อคืนนี้ทั้ง4ทีมของอังกฤษที่เตะที่ทำผลงานเมื่อคืนนี้ ได้รับชัยชนะทั้งทุกคู่นะครับโดยเฉพาะ เหลืออีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับลีเกียวอร์ซอเนี่ย ชนะไปได้2-1 เกมในสนามเนี่ยไม่เดือดเท่านอกสนามนะครับอย่างที่
These some images just reaching us of the
ได้เห็นคลิป แล้วว่านอกสนามมีการปะทะกัน ระหว่างแฟนบอล
ugly scenes before kick-off at Villa Park.
อังกฤษกับแฟนบอลของลีเกียวอร์ซอซึ่งไม่รู้ว่า
Bottles and other objects thrown at police
ต้องมาสืบสวนสอบสวนว่ามัน มีเหตุผลยัง
as Legia Warsaw fans arrive at the stadium.
ไงแต่ว่า เวลาเกิดเหตุการณ์นอก
Just
สนามแบบนี้สิ่งที่จะต้องไปสืบสวนสอบสวนกัน
police released a statement. You can see the police presence there, by the way.
ก็คือว่าต้นเหตุ
They said currently unable to allow away fans into Villa Park amid disorder
คือใครแล้วก็ การจัดการของฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งในกรณีนี้
outside the stadium.
เจ้าบ้านก็คือ
We've just seen missiles thrown at officers.
แอสตันวิลล่านั้นก็ต้องมาดูว่า
Three officers have already been injured and a significant police operation continues.
หลัง เกมเดี๋ยวสืบสวน สอบสวนเป็นยังไงแต่ ว่าถ้าผลงานในสนามก็คือทั้ง 4 ทีมของอังกฤษ
You can see that there in full
สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง4ทีมเดี๋ยวต้องมาดูว่าอีก2สัปดาห์ข้างหน้าสามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้ครบทั้ง4ทีมไหมได้ไหมเพราะตอนนี้มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอีก3ทีมจะสามารถทำได้ไหมโดยเฉพาะ อีก2ทีมก็คือเวสต์แฮมกับไบรตันซึ่งเป็น2ทีมที่อยู่ใน ถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกซีเรียสกับเกมสุดท้ายอยู่ก็มีลิเวอร์พูลทีมเดียวแหละที่นัดสุดท้ายสามารถที่จะพักตัวหลักได้ 100% แน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็อีก2สัปดาห์กลับมาดูกันสำหรับ ถ้วยเล็กของยุโรปกันครับ